เฮ้ยทุกคน ฉันเจอเนี่ยเครื่องเล่นสวนสนุกเนี่ย มันเปิดใหม่อ่ะ เลอ ชื่อสวนสนุกอะไรอ่ะ ไม่รู้ แต่ว่าเราจะมาเล่นเครื่องเล่นทั้งหมดที่มี โอเค เริ่มจากเครื่องเล่นแรก อันนี้ คืออะไร คืออะไรอ่ะ เล่นไม่เป็นจริงเหรอ ใช่ นี่ไง โอ้ยเจ็บไปออกไป ฉันเล่นให้ดู มัน จับไงอะ จับไงอะ เอ้ย จับไงอะเฮ้ย นี่ไงจับได้แล้วอ๋อมันแช่เย็นให้แล้วทั้งนั้นฉันยิงเลยแล้วกัน นี่โคตรแม่นอะครับ โอเค ชนะแล้ว ฮะชนะแล้วเหรอใช่ ชนะมา โอเคเราไปที่อื่นกัน อ้าว แล้วไอ้แก้วมังกรอ่ะ มันกลับไปแล้วมันขี้เกียจเล่น โอเคแล้วอันนี้เป็น อ๋อโอ้ฉันเคยเล่นมาสิบปีก่อนน่ะ แต่ตอนนี้เองอายุสิบแปดนะไม่ใช่ดิเอ่ออายุสิบเองอายุสิบเจ็ดนะ ฮะเอ๊ะเองเคยเล่นแต่เจ็ดขวบเหรอ ใช่ไง ถ้างั้น เล็งประมาณนี้แล้ว ปุ้ม โดนไหมวะ โดนไหมวะ เฮ้ยกระจอกเล็กก็เลยไม่เป็นวู้เอากล่องมานี่ โอเค ตั้งเหมือนเดิม แล้วก็เล็ง เล็งก่อน เอ้ยปู้ ไม่โดน อืม ปู้ ไม่โดนอีก เอ้ยไง โดนแล้ว ตัวข้างบนถ้าจะไม่โดนรอบนี้ เออ มาไอ้ส้มมาเลย อุ๊ยหัวกู โอเคไม่ระดับนักแม่นปืนมือหนึ่งของโลกนัก sniper มือหนึ่งของโลกยิงโดนแน่นอน ยิงโดนแน่นะครับผม เออปิ้ว แน่บอกยิงโดนไงไอ้กาก เอ้ยปากคนที่ข้าวโพด เฮ้ยหยิบกล่องมาวะ อืมอืม มาโดนอีกเออเย่โดนแล้วตัวบนสุด อืมเฮ้ยขี้โกงอย่าเลยขี้โกง อุ้ยใครนักอ่าแอก เอ๊ะเอ๊ะเอามัน โอเค นี่แน่ อ้ว คอหักตายเออ เล่นพี่เลนก็เป็นอย่างนี้แหละ โยนกล่องคนอื่นกำตามสนองอ่ะ อ่า ตายเองแล้วไอ้แดง โอเค เออเล่นก่อนปิ้วเออปิ้ว เออเอ้ยโดนเฉยเลยอ่ะ อือ อือไม่ไงเย่โดนแล้ว โอเคมีแค่นี้แหละ อืมโยนไปทิ้ง มาดึงกัน ไป เฮ้ยรอฉันด้วยเฮ้ยรอฉันด้วย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสนามยิงปืนนั่นเนี่ย อ๋อใช่ เราจะแข่งกับไอ้เขียวก่อน แล้วต่อไปตาเข้าพวกของแอปแล้วก็ไอ้แดง โอเคครับ เอ๊ะ โอเคฉันไปละ โอเคฉันมาแล้ว ฉันจะลองหัวไอ้ส้มชายให้ดู ฮ่าฮ่า ฉันจะลองหัวไอ้เขียวให้ดู อะไรนะสมชายเองพูดอะไรไอ้ส้ม ฉันนี่แหละจะลองหัวเกย์ฮ่าฮ่า ต้องใส่ผ้าปิดตาก่อนนะครับ ฮะต้องใส่ผ้าปิดตาด้วยเหรอใช่แต่ขอหาก่อน โอ้ มองไม่เห็นเลย เอ้า มองอะไรไม่เห็นเลยลืมต้องปิดตา หนึ่งสองหนึ่งเริ่มเลย จริงจริง ดิงดิงดิง ดิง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  ดิง ดิงดิง เฮ้ยเสียง อยู่ข้างหน้าแน่เลย เออ เออมาโดน เออเออ ว้า อู้อู้อู้โยโย เออ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ว่าอยู่ได้ไงอยู่ไหนวะ อุ้ยไม่โดน อยู่ข้างล่างเลยอ่ะอุ้ย อืม เออ เออ เออปิ้ว เออปิ้ว โอ้ยจับได้โอ้ เอ้ยโดนแล้วเย้ นี่ฝาก่อนเถอะนี่เนี่ยนี่ นี่เนี่ย ตายเองนะไอแดง ทำไมเงียบจังเลยฉันตั้งสมาธิอยู่ เงียบ โอเค ตายเองแหละไอ้กบฏ โอเค โอเคยอดเยี่ยมไปเลย ห้าสี่สามสองไปเลย ดิงดิงดิง ดิงดิงดิง มองอะไรไม่เห็นเลย อืมมันจะลงข้างล่างนะเฮ้ยจุ๊บ โอเคถอยก่อน นี่เนี่ยนี่เนี่ย อืมเสียงแต่ไม่โดนฉันหรอก อืมอยู่ข้างบนแน่ๆเลยฉันจะเล็งแล้วก็ปิ้ว ไม่โดนหรอกเฮ้ย โอ้ยได้ไง นี่ไงโดนแล้วฮ่าฮ่า โอ้ยโอ้ยตกลงมาตายแล้ว แกทำอะไร โอ้พี่ขายอะไรอ่ะ
โอ้สวัสดีครับผมเกยเออหมายไม้กระเบื้องครับ ราคาห้าบาทห้าสิบบาทครับ
โอ้นึกว่าห้าบาทราคาสิบบาทแล้วเนี่ย
เจ็ดครับ เอ่อ
ไอ้ปัด ไอ้ปึ๊ดลืมเอาตังค์มาทำไงดี เฮ้ยไม่ใช่ดิไอ้ส้มลืมตังค์มาทำไงดี
เออนั่นสิทำไงดี
ผมก็ไม่รู้ครับ
เราว่าเราขึ้นมากันดีกว่าไหมครับ
ก็ดีนะ ไปแล้ว วิ่งว้าวไอ้ อู้วิ่ง วิ่ง เฮ้ยไม่วงผมมาวันนี้ ตายหมดเลย